สวัสดีพี่ๆทุกคนครับ วันนี้ก็ จะมาแนะนำวิธีการชาร์จแบตแบบภายนอกในกรณีที่แบตมัน หมดไฟ นะครับต้องใช้การกระตุ้นด้วยเครื่องหนีบ นะครับ ก่อนอื่น เราต้องสร้างปมให้มันก่อนนะครับโดยการดูนะครับ โดยการนำตะกั่วของเรานี่แหละครับ มาแต้ม นะครับมาแต้มตรงจุดเชื่อมต่อขั้วบวกขั้วลบ นะครับแต้มไปในลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้น นะครับ ให้เราเอาตัวหนีบ นี่ตัวหนีบ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ เชื่อมสายออกมาสองเส้นมันเป็นไฟฟ้ากระแสสลับเพราะฉะนั้นแล้ว เราจะทำยังไงก็ได้ครับมันอยู่ที่เราแล้วทีเนี้ย นะครับหลังจากนั้น ให้เอาปลาย มาเชื่อม แบบนี้ครับใช้ได้กับทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับเชื่อม อ่า บัตรกรีเข้าไปหลังจากนั้นก็บัตรกรีอีกหนึ่งเส้น นะครับ อ่าเมื่อได้ในลักษณะแบบนี้แล้วก็ เรียบร้อยครับ เอาตัวนี้ไปเสียบกับปลั๊กไฟ นะครับแบตก็จะมีการกระตุ้น นะครับก็จะกลับมา ใช้ได้นะครับมันเป็นการ เพิ่มแบตเตอรี่นะครับเป็นการชาร์จโดยตรงเลยนั่นเองนะครับโดยผ่านตัวนี้นะครับมันก็จะแบตมันก็จะเข้าไปอยู่ในแบต นะครับแบตเตอรี่จากไอ้ที่หนีบเนี่ยมันก็จะวิ่งเข้าแบตเตอรี่ที่เราต้องการจะ กระตุ้นนะครับหรือจะเพิ่มไฟนี่ครับง่ายๆเลยครับ นี่ทุกคน แบบนี้เลยครับต่อง่ายๆแบบนี้เลยครับไม่ต้องกลัวครับวงจรมันอยู่ในตัวหนีบอยู่แล้วครับ วงจรมันอยู่ในตัวหนีบอยู่แล้วเพราะฉะนั้น นี่ จบงานเลยครับที่เหลือ โอเคทุกคนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ